เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เต็มต้นไม้เลยไหมจ้ะ นี่ สวัสดีจ้ะ พ้อเห็ดนางรมไหมจ้ะ เต็มต้นไม้เลยไหมจ้ะ พุ้น เห็นไหมจ้ะ สูงๆ พุ้นเต็มไปหมดเลย บ่ฮู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายพี่น้อง เฮ็ดไมโครโฟนเสียตอนแรก บ่เห็นเห็ดนางรมเลยจ้ะ กลับมาหาไมโครโฟนบัดมาพ้อเห็ดไหมจ้ะ เบิ่ง ตอนซ่อนบ่พี่น้อง โอเค มาเก็บนำกันจ้ะ มา นี่ เบิ่ง นี่จ้ะ งามงามเด้พี่น้อง อันนี้แห้งเลยไหมจ้ะ สงสัยเพราะว่าลม กอนี่งามๆ กอนี่อ่อนๆ เนาะ เบิ่งจ้ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยพ้อเห็ดนางรมหลายจ้ะ ก็เลยดีใจ ดีใจ นี่ อันนี้กออ่อนงามกว่าหมู่นะจ๊ะ นี่จ้ะ กอนี่งามๆ เลย บาดนี้อยู่สูงๆ พุ้น สิลองปีนเอานะจ๊ะ ปีนได้บ่ โอเค นิกกี้ โอเค นิกกี้ เป็นจีๆ อยู่ก็ยังมีอยู่ไหมจ๊ะนี่ เพิ่งเกิดมา นี่ นี่ นี่จ้ะ น้อยๆ อยู่ ยังกำลังโผล่มาก็มีจ้ะ เดี๋ยวสิเอาดอกที่บานแล้วนะจ๊ะ ไป มาบัดนี้พี่น้องสิพาปีนเอา ไป อ่ะ
That's a dead tree.
That's not dead.
It is dead. They're all dead.
They're not dead. Look. Okay. Done, done, done. Finish. Can you go and move the
What?
And you can move the camera to
Where to?
To where I can see this. โอเค มาบัดนี้สิเก็บนะจ๊ะ Maybe you can put the นี่จ้ะ ตอนซ่อนบ่พี่น้อง เอายากอยู่ไหมจ๊ะ นี่ Can you see it if it's on the camera? Can you see it if it's on the film? ว้าว โอ้ย แต่เหลือใจหักพี่น้อง You want to put it down first before I carry on?
No, no.
Okay. Stop. Stop. Put everything down first and come round this way. Be careful, don't walk on it.
What do you mean?
ฝั่งนี้งามงามไหมจ๊ะ นี่ ดอกฝั่งนี้ไคแน่จ้ะ ยังทันได้แก่ อีกด้านหนึ่งแก่เหรอ อันนี้เอาบ่ได้หรอกพี่น้อง ได้ซ้ำแน่จ้ะ Can I give you this one? Can you stop? And then here, can I give pass this to you? Maybe you should put the bag and then make the bag like that I can throw inside the bag. I think we have to come another time. Okay.
Coming down?
Yeah, can you put thing down and then help me get down? Yeah, okay. Look, one, two, three. Okay, bye. Yeah, put this one in the bag. Can you? Okay.
นี่ กอบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ พี่น้องได้สองถุงเลยไหมจ๊ะ นี่ ถุงนี้ก็เต็ม ถุงนี้ก็มีจ้ะ นี่มีเหลืออีกไหมจ๊ะ นี่ นี่เนาะ อันนี้อันหนึ่ง นี่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง เก็บบ่ได้ก็มีไหมจ๊ะ โอเค stop นี่จ้ะ เอามาถอนใส่ตะกร้านะจ๊ะ ให้เต็มตะกร้าพอดีจ้ะ หลายงามอยู่ไหมจ๊ะ ดอกงามดีอยู่ เดี๋ยวสินึ่งกินกับกระดูกหมู มาเด้อจ้า เมนูง่ายๆ เนาะ มีนึ่งเห็ดไหมจ๊ะ นึ่งเห็ดกระดูกหมู กินกับน้ำพริก แล้วก็ผักปลูกเองจ้า